เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะสำหรับโค้ดส่วนลดเดือนพฤษภาคม Hoops ยี่สิบสาม ดี วี นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกับมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในที่สุดนะคะ นัดชิงสายก็ได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้พวกเราก็ได้
ใช่ครับ
สอง ทีมตัวแทนของทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออก นั่นก็คือ Dallas Mavericks กับ Boston Celtics ค่ะ ชิงตั๋วเข้าสู่ NBA Finals เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โปรดอย่าถามนะคะว่าตูนเนี่ยเชียร์ใคร เชียร์ Mavs ทั้งใจเลยค่ะ ต้องทำเสียงไงนะคะเชียร์ Mavs กุ้มใจมากเลยต้องฝึก
ทำไม่ได้หรอก
ยังมีเวลาตูนยังคงมีเวลาฝึกการทำเสียงแบบม้าแบบนั้น <laughs> โอเค จนกระทั่ง NBA Final เกมแรกค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ วันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายนเวลา เจ็ดโมงครึ่งเช่นเคยเจอกันใน Playback นะคะ แล้ววันนี้ค่ะมีเพื่อนๆเข้ามาชมพวกเราเยอะมากๆเลยใน Playback นะคะ
จริงครับ
ทั้งใน Playback แล้วก็ใน YouTube เนี่ยพันกว่าท่านเลยค่ะเขาเข้าออกอีกเป็นหมื่นท่าน อย่าลืมค่ะเพื่อนครบ member สี่พันห้าร้อย ท่านเมื่อไหร่เรามีของรางวัลแจกเล่นเกมกันด้วยจากสปอนเซอร์ใจดี Hoop Station และสำหรับโค้ดส่วนลดวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่สามารถใช้โค้ดส่วนลดของเดือนพฤษภาคมได้ นั่นก็คือ Hoop ยี่สิบสาม ดี วี ใช้ในช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์แค่ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ
ก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินตูนอีกสักครั้งนะครับ สัก ห้าร้อย ไลค์ เพราะว่าในนัดชิงสายนี้เนี่ยโดนมันหนักเหลือเกิน
หนักจริงๆ
เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด sub นะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่า Playback อย่าลืมไปสมัครเป็น member ของพวกเราด้วยนะครับ เรามาเข้าสู่เกม ห้า นัดชิงสายฝั่งตะวันตกนั่นคือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเปิดบ้านรับการมาเยือนดัลลัสแมฟเวริกส์
อะไรเนี่ย ทั้งสองทีมยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิม เพิ่มเติมคือ Mavs เนี่ยได้ Dereck Lively กลับมาจากอาการบาดเจ็บ เริ่มเกมมาทีวูฟเนี่ยออกนำไปก่อนนะคะ ได้ สอง แต้มแรกค่ะ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งโลกก็ต้องอึ้งกับผลงานเกินจริงของ luka doncic ทั้งยิง สามข้ามทำแต้มยิงยังไงก็ลงแม้ตรงโลโก้ของทีวูฟก็ยังลงอีก กดคนเดียว ยี่สิบ แต้มมากกว่าทีวูฟทั้งทีม เล่นเอาแฟนๆในสนามนี่เงียบไปตามๆกันเลย หลังจากนั้นโมเมนตัมทุกอย่างของทีวูฟก็พังอ่ะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับการยิงการข้าม quarter ที่สอง luka แผ่วไปเราก็กล่าวว่าเออทีวูฟอาจจะสามารถก้าวขึ้นมาบ้างได้ไหมแต่ว่าไม่ใช่แบบนั้น
อืม
กลายเป็น kyrie irving โชว์ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนยิงระยะกลางมาหมด จบครึ่งแรก Mavs นำกว่า ยี่สิบเก้า แต้มเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูในช่วงครึ่งแรกถึงกับงงเลยค่ะว่าโอ้โหนี่คือแต้มห่างขนาดนี้เลยเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆพอเข้าสู่ครึ่งหลังแม้ว่าทีวูฟจะพยายามอย่างไรก็ตาม
จริง
Mavs ก็ไม่มีแผ่วเอาคืนได้หมด จนวูฟนั้นท้อยังเห็นได้ชัดเลยค่ะบางช่วงโดนนำห่างกว่า สามสิบหก แต้มลำบากจริงๆไล่ยังไงก็ไม่ทันเชียร์ยังไงก็แบบหมดกำลังใจเลยค่ะจบเกมแพ้กันไปแบบเจ็บๆค่ะต้องร้องเมี้ยวเมี้ยวเลยทีเดียวรร้อยยี่สิบสี่
อืม
ต่อ หนึ่งร้อยสาม ปิดซีรีส์ชนะไป สี่ ต่อ หนึ่ง เข้าสู่ NBA Final ได้สำเร็จ แต่ว่าถ้าหากเราดูกันจริงๆแล้วค่ะมิเน่สำหรับ T-Wolves พวกเขามาได้ไกลขนาดนี้ตัวว่าพวกเขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในระดับหนึ่งแล้วนะ
จริง ใช่ครับ เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดจริงๆนะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ว่าจะจบลงตรงไหนทีวูฟเป็นอีกหนึ่งทีมที่ควรค่าแก่การชื่นชมและก็ยกย่องมากๆเลย
อืม
ไม่มีใครคาดคิดครับว่าพวกเขาจะมาได้ไกลถึงนัดชิงสายขนาดนี้ แรกๆเนี่ยหลายต่อหลายคนยังมองเลยนะ ถ้าเกิดเจอกับ แอล เอ Lakers ตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะโดน แอล เอ Lakers เคลียร์ตกรอบแรกก็เป็นไปได้ แต่พวกเขาแสดงให้เห็นครับว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าในเกมวันนี้เนี่ยอะไรหลายต่อหลายอย่างมันไม่เป็นใจนะครับ เมื่อวานพวกเราทำ preview เกม ห้า เนี่ยขอไปหลายอย่างเลยของ T-Wolves ว่าจะเป็นการป้องกันเบรก luka หรือว่า
อือ
kyrie เอาไว้ให้ได้สักคนนึงก็ยังดี ไปไปมาๆเบรกไม่อยู่สักคนเลย ทัพเสริมทัพสำรองจะต้องดีกว่าทัพเสริมทัพสำรองของ Dallas Mavericks วันนี้ก็หายไปเรียกว่าอะไรหลายต่อหลายอย่างเนี่ยมันดันมาพังในเกมวันเดียวกันแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดวันนี้พยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับ ยี่สิบแปด แต้ม เก้า rebound กับ หก แอสซิสต์พยายามลุยพยายามข้ามครับ แต่คนอื่นๆในวันนี้เนี่ยยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเสริมให้กับตัวเขา หลายต่อหลาย play เราก็เลยเห็นเหมือนเป็นว่าการเล่นเป็น one on one นะเล่นตัวตัวเล่นส่วนตัวมากจนเกินไป
อืม ค่ะ
มันบางจังหวะเนี่ยมันยากมากนะครับการที่จะยิงข้ามต่อหน้าคนหลายต่อหลายคนที่ประกบเขาอยู่เนี่ยแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับผลงานในวันนี้ของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอยู่เขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบห้า แต้มได้เป็นเกมที่ สิบห้า จากการลงสนามในเพลย์ออฟทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมนะครับ รวมเกมวันนี้ด้วย สิบห้า เกมเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ T-Wolves แล้วนะครับสำหรับการคนที่ทำแต้มได้มากขนาดนี้แซงหน้าตำนานของทีมอย่างเควินการ์เน็ตเป็นที่เรียบร้อย อีกคนนึงในวันนี้ครับนั่นคือคาร์ลแอนโทนีทาวน์คาร์ลแอนโทนีทาวน์ในวันนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนก็มองนะครับว่าจะมีเกมที่เฉียบคมจะมีการยิงวงนอกที่ดีหรือเปล่า
อืม
แต่ในเกมวันนี้การยิง สาม คะแนนวงนอกของตัวเขาก็แป๊กอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ยังดีหน่อยนะครับเจ้าตัวเนี่ยพยายามลุยวงในแทนครับ
ค่ะ
พอยิงวงนอกไม่ได้ก็พยายามโจมตีวงใน จบเกมในวันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ ยี่สิบแปด แต้ม เพียงแต่ว่าปัญหาก็คืออะไร ปัญหาก็คือตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีความต่อเนื่องได้ บางช่วงเนี่ยหายก็หายไปเลย พอมาก็มาเป็นพักๆ การยิง สาม คะแนนวงนอกก็ยังคงผิดพลาดต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยและดันมาเกิดขึ้นในเกมวันนี้ สองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำแต้มมากที่สุดของทีมนะครับ จริงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยทำเกิน ห้าสิบ แต้มขึ้นไปเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะ เพียงแต่ปัญหาก็คือคนอื่นๆที่เหลืออยู่ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไมค์คอนลี่
อืม
วันนี้แต้มก็ไม่เดิน เจเดนแม็กแดนเนี่ยวันนี้ก็เสียฟาวล์เยอะเกินไปครับ เกมรับก็เอาไม่อยู่ รูดี้โกแบร์ป้องกันพื้นที่วงในของตัวเองไม่ดีเลยครับ รวมไปถึงการ rebound นาสรีดผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปี วันนี้แต้มก็ไม่เดิน ทำให้ทีวูฟในวันนี้เนี่ยกลายเป็นทีมที่ สิบสอง ในประวัติศาสตร์นะครับ หลังจากที่มีการตามซีรีส์อยู่ ศูนย์ต่อสาม แล้วสามารถยื้อมาได้จนถึงเกม
อืม
ห้า ครับ แต่ก็ไม่สามารถผ่านไปได้จบลงที่ สี่ต่อหนึ่ง หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเขาก็ออกมาบอกนะครับ เขาบอกว่าในซีรีส์นี้เนี่ยไม่มีเลยแม้แต่เกมเดียว ที่ทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเล่นที่ลงตัว มีการเล่นที่เรียกว่าคลิกกันเนี่ยแตกต่างกันใน
อืม
สอง ซีรีส์ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เจอกับ Phoenix Suns หรือว่าจะเป็นซีรีส์ที่เจอกับ Denver Nuggets ก็ตาม ทั้ง สอง ซีรีส์นั้นเนี่ยเขาบอกว่าทุกคนในทีมเนี่ยเหมือนมันคลิก มันมีการเล่นที่ลงตัว มันก็เลยทำให้การเล่นในภาพรวมของทีมมันดูยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับ แต่ในซีรีส์นี้ไม่มีเลยครับ นี่คือสิ่งที่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเขาออกมายอมรับ ในส่วนของคริสฟินนะครับหัวหน้าโค้ชของพวกเขาวันนี้ก็ออกมายอมรับเช่นเดียวกัน ว่าลูกทีมของพวกเขาเนี่ยพลาดใน play ง่ายๆหลายต่อหลายครั้งมากๆเลย ในส่วนของการเล่นเกมบุกเนี่ยมีการเล่นเป็นตัวตัวนะครับเล่นแบบ isolation เนี่ยมากเกินไป มันก็เลยทำให้การเล่นเกมบุกในภาพรวมของพวกเขาเนี่ยไม่ไหลลื่นติดๆขัดๆตลอดเลย ก็ถือว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทางทีวูฟได้ประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆนะครับพวกเขาสามารถทะลุเข้ามาจนถึงนัดชิงสายได้ จบฤดูกาลนี้เนี่ยยังคงมีอนาคตที่สดใส อย่างน้อยพวกเขาก็มีแกนหลักสำคัญเป็นเบอร์หนึ่งของทีมแบบแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ ในฤดูกาลนี้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยถือว่าสร้างชื่อสร้างตำนานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมว่าจะเป็นการทำแต้มพลังในการยัดห่วงการเป็นผู้นำเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง ยี่สิบห้าจุดเก้า แต้มต่อเกมนะครับ นี่ถือว่าเป็นอันดับที่ สิบสอง ของลีก ปัจจุบันตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง ดังนั้นยังมีเวลาในอนาคตอีกมากมายเลยครับ
เห็นด้วยกับแอดมินเอนะคะ อนาคตของแอนเนี่ยสดใสแน่นอนค่ะ ปีนี้เนี่ยติด All Star แล้วก็ติด All เอ็น บี เอ ทีม สอง ครั้งแรกในชีวิตยังไม่พอค่ะ พาทีม T-Wolves เนี่ยในเพลย์ออฟรอบแรกกวาดขวัญใจของตัวเองอย่าง เค ดี แล้วก็ขวัญใจของแอดมินเอด้วยเรียบร้อย
ใช่
รอบสองนี่นะคะ ก็ล้มแชมป์อย่างเดนเวอร์นักเกสไปได้
ถูกต้อง
แล้วก็พาทีมเข้าสู่รอบชิงสายครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ตูนว่าสุดยอดมากๆสำหรับแอนค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Dallas Mavericks ในช่วงปิดฤดูกาลนี้ค่ะ งานของ T-Wolves จะเป็นยังไงบ้างคะแอดมินเอ
เริ่มกันที่หลักๆก่อนเลยนะครับ นั่นคือฝ่ายเจ้าของทีมเนี่ยแหละครับ จะต้องมีการพูดคุย มีการเคลียร์กัน ว่าไอ้การซื้อขายทีมก่อนหน้านี้เนี่ยสรุปเป็นยังไง ใครจะเป็นการครองอำนาจบริหารต่อไปหลังจากนี้ในอนาคต จะต้องบอกให้กับสื่อเข้าใจนะครับ แฟนๆทีมเข้าใจ แฟนๆทั้งโลกต้องเข้าใจ ไม่อย่างนั้นการเดินหน้าของทีมเนี่ยมันก็ยังคลุมเครืออยู่ และในช่วงจบฤดูกาลนี้เนี่ยทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่มีค่าใช้จ่ายในการเล่นค่าเหนื่อยของนักกีฬาเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ ทะลุเส้นภาษีที่สองนั่นหมายความว่าการสร้างทีมต่อไปจากนี้ในอนาคตเนี่ยจะค่อนข้างลำบาก นักกีฬาที่จะเอาเซ็นสัญญาเข้ามาได้เนี่ยจะต้องเป็นนักกีฬาในสัญญาขั้นต่ำ พวกเขามีสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกนะครับอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด สิทธิ์ดราฟต์รอบสอง อันดับที่ สามสิบเจ็ด อยู่ จุดนี้เนี่ยแหละทางทีมจะตัดสินใจใช้ยังไง จะหานักกีฬาเป็น rookie เอาเข้ามาเสริมในส่วนของทัพสำรอง หรือว่าจะเอาพ่วงกับนักกีฬาในทีมที่มองดูแล้วเนี่ยเอาพ่วงสิทธิ์ดราฟต์เข้าไปแล้วหานักกีฬาเสริมเข้ามา จะทำให้ทีมแข็งแกร่งได้หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่จะต้องรีบตัดสินใจ และสุดท้ายครับนั่นคือเรื่องของ Free Agent Free Agent ของทีมตอนนี้ก็คือคาร์สโลโมแอนเดอร์สันในเพลย์ออฟนี้ก็ถือว่าก้าวขึ้นมาเสริมผลงานให้กับตัวจริงได้หลายต่อหลายเกมมากๆเลยนะครับ และก็มีอย่างจอร์แดนแมคลาฟลินรวมไปถึงมอนเทมอริสที่เพิ่งเอาตัวเข้ามา สิ่งเหล่านี้ครับจะต้องรีบตัดสินใจ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งปวงในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ควรค่าแก่การปรบมือยกย่องผลงานของทีวูฟมากๆครับ
จริงค่ะ อย่างน้อยนะคะก็ถือว่าแฟนๆของ T-Wolves ได้ enjoy เกมนัดชิงสายเนาะครั้งแรกในรอบ
อืม
ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
T-Wolves ก็มีแกนหลักค่ะอย่างแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดที่มีความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
อืม
จิตใจของเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะมิเน่คือ no fear mentality ถึงแม้ว่าวันนี้เพื่อนจะไม่มา
ใช่
ตัวเขาเองก็พยายามอย่างเต็มที่มีบางจังหวะเลยยิง
อืม
สาม คะแนนแบบซวบๆหลายลูกเลยทีเดียว
ใช่
มีแกนหลักแบบนี้แล้วค่ะ ทีนี้มีการปรับเปลี่ยนรอบๆตัวเอ็ดเวิร์ดอีกหน่อยตูนว่าไม่ยากเลยที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ ทีนี้เราขยับไปพูดถึงทีม Dallas Mavericks กันบ้าง โอ้โห วันนี้นี่โหดมากๆ luka กับ kyrie จะโหดไปไหนกันเนี่ย
จริงครับ คือวันนี้เนี่ยอารมณ์ดูของ Dallas Mavericks ปุ๊บเนี่ยนะครับเหมือนการกดคันเร่ง แล้วก็ไม่มีถอนคันเร่งเลยนะ
อืม
กดปรู๊ดเดียวแล้ววิ่งหายไปเลยครับ
อือฮึ
ผลงานของคู่หูลูไคนี่คือเกินจริงมากๆเลย มันก็เลยทำให้แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยได้เห็นผลงานที่สุดยอด
อือฮึ
เรียกว่าเป็นกำไรในการรับชม เริ่มกันที่พญาอาชาหนุ่มครับม้าพยศตัวนี้เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินนั่นคือ luka doncic นะครับวันนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาทันทีเลยครับแสดงให้ทั้งโลกได้เห็นว่าเขาจะเอาคืนหลังจากที่แพ้มาในเกมที่ผ่านมานะครับคนเดียวในกดถึง
อือฮึ
ยี่สิบ แต้มไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามยิงจากโลโก้อย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับยิงลงจนตกใจอ่ะและแฟนๆในสนามรวมไปถึงนักกีฬาของทีวูฟจะไม่ช็อกได้ยังไงครับโอ้โหมาเป็นชุดๆเลยกดคนเดียวถึง
ค่ะ
ยี่สิบ แต้ม quarter แรกเนี่ยทีวูฟมี สิบเก้า แต้มเท่านั้นเองนะครับน้อยกว่า luka คนเดียวด้วยซ้ำไปแม้ว่าช่วงหลังจะแผ่วไปหน่อยก็ตามแต่ทั้งเกมวันนี้ก็ทำไปถึง สามสิบหก แต้มนี่ถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มใน quarter เดียวในเพลย์ออฟเป็นครั้งที่สองในชีวิตแล้วนะครับครั้งแรกของตัวเขาคือในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นนัดชิงสายเจอกับ Golden State Warrior และทาง luka ก็แพ้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า luka เนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปและตอนนี้นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผ่านเกมที่แพ้มาเนี่ยพอเข้าสู่เกมใหม่เกมถัดไปอย่างในเกมวันนี้เนี่ย luka ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเพลย์ออฟนะครับหลังจากที่แพ้มานั่นคือ สามสิบสี่จุดสอง แต้มมากกว่าไมเคิลจอร์แดนด้วยนะครับไมเคิลจอร์แดนเนี่ย สามสิบสามจุดสอง แต้มแต่ยังคงต้องดูกันต่อไปยาวๆครับเพราะว่าเขาจะต้องเล่นในเพลย์ออฟอีกเยอะแน่นอนถ้ายังคงรักษาผลงานได้แบบนี้เนี่ยก็เหนือกว่าไมเคิลจอร์แดนได้ใครจะรู้เท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวของ luka เนี่ยยังกลายเป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ของเพลย์ออฟที่มีการ rebound อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งการ assist อีกอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งแล้วก็มีการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อยอีก ห้าสิบ ลูก
อือฮึ
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยหลังจากที่แพ้ปุ๊บพร้อมเอาคืนพร้อมเอาคืนไม่พอพร้อมคว้าชัยชนะแบบเต็มๆเลยนี่ยังเหลือ เอ็น บี เอ Finals อีกหนึ่งซีรีส์นะครับสถิติเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงต้องนับต่อไปเพื่อนๆลองดูนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งเป็นฤดูกาลที่หกในชีวิตการเล่นของ luka เท่านั้นแต่ความสำเร็จเนี่ยถาโถมเข้ามาแบบรับไม่ทันเลยนะครับผลงานที่สุดยอดไม่ได้แตกต่างกับหน้าตาที่หล่อเหลาเริ่มตั้งแต่การคว้ารางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมแห่งปีติด All Star ห้า สมัยจาก หก ฤดูกาลที่ตัวเองเล่นติด All เอ็น บี เอ ทีมแรกนะครับห้าสมัยเหมือนกันครับสุดยอดแค่ไหนเท่านั้นยังไม่พอยังสามารถพาเข้าสู่นัดชิงสายและก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นราชาการทำแต้มของลีกด้วย luka นับวันนับวันจะยิ่งยอดเยี่ยมมากขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ luka คนเดียวว่าเหนื่อยแล้วนะครับ ยังไม่พอคู่หูของเขาอย่าง kyrie irving วันนี้ก็มาเป็น
อืม
kyrie irving โชว์ด้วย พอ luka แผ่วลงไปครับ quarter แรกเนี่ยตัวของ kyrie มี
อือฮึ
สี่ แต้ม แต่หลังจากนั้นครับกดแต้มรัวๆเลย จบเกมในวันนี้ก็ทำไป สามสิบหก แต้มเช่นเดียวกันว่าจะเป็นการยิงการสร้างจังหวะในการทำแต้มนะครับระยะกลาง สาม คะแนนมาหมด จังหวะการยิงระยะกลางไกลๆชิงแป้นลงยากๆก็ทำได้
จริงค่ะ
ทำให้สถิติในเกมการปิดซีรีส์ของตัว kyrie ก็เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นชนะ สิบห้า แพ้ไป หนึ่ง แพ้ไปเกมที่ผ่านมาเสียดายแทนเหมือนกัน ทั้งสองคนทำแต้มรวมกันถึง เจ็ดสิบสอง แต้มนะครับแบบนี้คนที่เหลืออยู่ก็เล่นง่ายเล่นสบายไม่มีความกดดันเลยว่าจะเป็นอย่างแดเนียลแกฟฟอร์ด
อืม
พี เจ วอชิงตัน เดริกโจนส์จูเนียร์จริงๆแล้วทั้ง สาม คนในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นร้อนแรงขนาดนั้นนะครับการยิง สาม คะแนนของ พี เจ วอชิงตันก็ไม่ได้ดีมากมาย แต่การที่ได้rookie ทีเด็ดอย่างเดริกไลฟลีกลับมาอีกคนนึงเนี่ยแหละครับนี่ก็มีผล วันนี้ช่วยทำแต้มปิดแต้มวงในนะครับ field goal ของเขายัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในซีรีส์นี้ การ rebound และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบล็อกวันนี้บล็อกไปอีก สาม ครั้งเรียกว่าทัพเสริมทัพสำรองที่มีอยู่ในทีมนะครับสามารถช่วยเหลือเติมเต็มให้กับคู่หูลูไคได้อย่างพอดิบพอดีเลย หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับตัวของเจสันคิดเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงการเล่นของ
อืม
luka doncic เขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มเกมมาเลย
ค่ะ
luka เนี่ยเหมือนแสดงให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเห็นว่านี่คือเวลาที่จะต้องปิดซีรีส์แล้วนะอย่ามาทำเป็นเล่น และเขาก็บรรเลงให้ทุกคนดูเหมือนเป็นการออกบัตรเชิญครับออกบัตรเชิญให้เพื่อนๆร่วมทีมทุกคนเนี่ยเลขเข้ามาเลขเข้ามามาช่วยกันปิดซีรีส์และเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยก็ตอบรับคำเชิญนะครับของ luka ปิดซีรีส์ลงสำเร็จ และสุดท้ายครับตัวของ luka doncic ก็สามารถคว้า Conference Finals เอ็ม วี พี นะครับคว้าถ้วย Magic Johnson ไปครอง นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่นของตัวเขาด้วย และตัวของ luka เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าถ้วยรางวัลอันนี้เนี่ยไม่ใช่ของเขาคนเดียว เป็นของทุกคนในทีม แต่เกิดไม่มีทุกคนในทีมก็คงไม่มีตัวของเขาที่สามารถสามารถคว้ารางวัลนี้ได้ในการแข่งขันนัดชิงสายแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนของ Dallas Mavericks เนี่ยต่อสู้กันได้ดีมากๆนะครับช่วยกันเล่นได้ดี ไม่ได้มีแต่คู่หูลูคายอย่างเดียว
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับ Dallas Mavericks นะครับในการเข้าสู่ NBA Finals พวกเราเนี่ยเดินทางร่วมกันมานะครับล้างอาถรรพ์นัดชิงสายเนี่ยทายถูกแบบชิวๆเลย แต่หลังจากจบซีรีส์นี้เนี่ยเราคงต้องแยกทางกันละ
หลังจากจบจะแยกทางอัญเชิญค่ะอัญเชิญ
ใช่ครับ จะกลับไปเชียร์ celtics หนึ่งใน ห้า ทีมที่เชียร์มาตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาล
อัญเชิญค่ะอัญเชิญกลับไปเลยค่ะ
ยินดีครับ หลังจากนี้เรามาวัดกันต่อไปครับ
เพราะว่าตอนนี้นะคะแฟนๆ Mavs เนี่ยก็ต้อนรับตูนเข้าสู่แฟน Mavs เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่อันนี้เชียร์
ใช่หรือ
Mavs มาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยจริงๆจำไม่ได้เลยว่าก่อนหน้านี้เชียร์ทีมไหนบ้างค่ะขออนุญาตนะคะสมัครเป็นแฟน
<laughs>
Mavs ด้วยอีกคนนึงค่ะ
ทำเสียงได้ยัง
ไม่ได้อะทำไงดีเดี๋ยวต้องฝึก
อืม
ต้องฝึกก่อนและการเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ของ Mavs ในครั้งแรกนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เลยแล้วก็เป็นครั้งที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของทีมค่ะเป็นครั้งที่ สี่ ในชีวิตของ kyrie irving แล้วก็แน่นอนเป็นครั้งแรกของ luka doncic ค่ะสุดยอดจริงๆนะคะและชัยชนะในวันนี้ทำให้สถิติการตามซีรีส์อยู่
อืม
ศูนย์ต่อสาม เนี่ยยังไม่สามารถ comeback ได้เลยซีรีส์นี้ถือเป็นซีรีส์ที่
ยัง
ร้อยห้าสิบหก ซีรีส์ติดต่อกันแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะคะมิเน่ว่าเราสองคนเนี่ยยังที่ยังคงมีชีวิตในการดูบาสเกตบอล NBA อยู่เนี่ยจะมีบ้างไหมทีมไหนที่สามารถจะ
อืม น่าคิด
comeback กลับมาได้จากการจากการตามอยู่ศูนย์ต่อสามเนี่ยจะมีบ้างไหม
อืม
เรามารอติดตามชมกับเพื่อนๆ และสำหรับ NBA Finals เพื่อนๆห้ามลืมนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกกันไว้เลยค่ะ วันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน เวลา เจ็ดโมงครึ่งเจอกันใน Playback ถ้าหากว่าใครยังไม่มีแอป Playback ติดโทรศัพท์ไว้ตูนจะทิ้งข้อมูลทั้งหมดไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่าง รีบโหลดแอป Playback ไว้เลยนะคะ แล้วก็สมัคร เอ็น บี เอ League Pass เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ NBA Finals ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ NBA Finals ทีมไหนดี Mavs หรือว่า
celtics
อ่าคอมเมนต์พูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แมปทั้งใจ
ฮีฮ่า